สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอนะคะ เป็นคอกแม่สำลีเนาะอ่ะแม่เขานะคะ เนาะก็ ทั้งเจ็ดตัวนะคะ ลูกค้าก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ กินนมแม่เก่งตัวโตเลย วันนี้อายุได้สิบสี่วันแล้วนะคะ ยังไม่ลืมตานะแต่บางตัวก็ปริๆมานิดนึงนะคะ ลูกค้าเนาะตอนนี้คอกเออแม่สำลีจะว่างตัวเมียแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ตัวผู้สองตัวนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เออน้องจะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่ วันที่ยี่สิบสองนะคะ มกราคมเป็นต้นไปเนาะยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมมาละกันเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวอ่ะตัวที่หนึ่งก่อน กำลังกินนมเลยตัวโตเต็มอกแม่เขาแหละ ตัวเมียค่ะเพราะเจ็ดตัวก็เยอะเลย ตัวนี้ตัวเมียนะคะอ่ะ ไว้ตรงนี้ ตัวที่สองนะคะ อึบ ตัวผู้ค่ะอ๋ออ้วนเลยนะคะอ่าเอาตรงนี้ ตัวที่สามนะคะ <laughs> เดี๋ยวกันดึงแน่นเลยอ่ะกินดูหน้าหน้าหน่อยสิลูก ตัวผู้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปตรงนู้นแหละ อ่าตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ตัวเมียนะคะอ่า ตัวที่ห้านะคะ ตัวเมียค่ะ แบ๊วๆเลยอ้วนทุกตัวตัวไล่ๆกันหมดเลยค่ะ ตัวที่หกนะคะ ตัวเออตัวเมียค่ะ ลูกค้าเนาะอ่าตัวสุดท้ายอ่าสุดท้ายอยู่ตรงนี้ กินนมเก่งมากเลยค่ะ อ่า ตัวผู้ค่ะ นี่ น่ารักทุกตัวเลย ตัวไล่ๆกันค่ะลูกค้าเนาะแต่น่าจะอีกวันสองวันน่าจะลืมตาละอีกนี่สิบสี่วันแล้วค่ะ แข็งแรงกันดีนะคะเนาะสนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคอกแม่สำลีอ่ะสำลีอ่ะยิ้มหน่อยลูก เนี่ยค่ะแม่เขาเนาะก็ ว่างชุดนี้แม่สำลีว่างเออ ตัวเมียหนึ่งตัวผู้สองตัวนะคะเนาะว่างแค่สามตัวนะคะเมียหนึ่งผู้สองนะนอกนั้นจองหมดแล้วนะคะ โอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ